สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับสู่บทที่ 3 เรื่อง ห.ร.ม.และ ค.ร.น.น้องๆหลายๆคนก็น่าจะ สามารถหาห.ร.ม.และ ค.ร.น.ได้แล้วนะ รู้ว่ามีวิธีการหาอย่างไรและหาอย่างไร แต่พี่จะมาพอสำหรับวันนี้พี่ก็จะมาทวนให้นะฮะ เรื่องห.ร.ม.ค.ร.น.เพราะเป็นเรื่องที่ ข้อสอบค่อนข้างเยอะ ดูกันนะฮะ โอเค ปัญหาของคนที่ไม่เข้าใจเรื่องห.ร.ม.ของและ ค.ร.น.เนี่ยก็คือไม่เข้าใจชื่อของมันตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะ ว่ามัน หมายถึงอะไรห.ร.ม.เป็นตัวย่อมาจากหารร่วมมาก จริงๆแล้วคำว่าหารร่วมมากเนี่ยก็ยังไม่บอกมากเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่มีเทคนิค พี่มีวิธีการทำให้รู้ว่าพี่เติมชื่อมันดีกว่า จากหารร่วมมากพี่เติมคำว่าตัวเข้าไป ตัวนะ มาก พี่เติมคำว่าที่สุด ลงไป โอเคนะงั้นชื่อของพี่ก็จะเป็นชื่อใหม่แล้ว ห.ร.ม.คือตัวหารร่วมมากที่สุด โอเคนะฮะ และชื่อนี้มันแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกัน คือตัวหาร ร่วม และมากที่สุด โอเคนะ 1 2 3 3 ส่วน เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูว่า แต่ละส่วนมันมีความหมายของตัวมันเองและ ทั้งทุกส่วนรวมกัน ถ้าน้องเข้าใจทุกส่วน 3 ส่วนรวมกันของ 3 คำนี้ น้องก็จะเข้าใจว่าห.ร.ม.คืออะไร โอเคครับ มาดูตัวแรกกัน ส่วนแรกก็คือคำว่าตัวหาร ตัวหารคืออะไร ตัวหารคือตัวประกอบนั่นแหละของเลขที่สนใจ โอเคไหมฮะ โอเค เรามาดูตัวอย่างที่1กันดีกว่าฮะ จงหาตัวหารของ 30 และ 45 โอเคไหมครับ โอเค พี่เขียนให้ดูชัดๆนะว่าชื่อแบ่งเป็น 3 ส่วน โอเคนะฮะ จงหาตัวหารของ 30 และ 45 ตัวหารของ 30 มีคืออะไร ของ 30 เนาะ ตัวหารพี่บอกว่าตัวหารก็คือตัวประกอบ ตัวประกอบของ 30 คืออะไรครับ อะไรหาร 30 ลงบ้าง 1 ใช่ไหม นับตั้งแต่เลข1ไป 1 หาร 30 ลงไหมเขียนดีๆ เดี๋ยวพี่เขียนดีๆ มีตัวอะไรบ้างนะเลขวิธีการหาตัวประกอบคือให้เรา เริ่มไล่ในใจตั้งแต่เลข1ไปก่อน เลข1 โอเคนะฮะ 1 หาร 30 ลงไหมลง 1 คูณอะไรได้ 30 1 ก็ 30 ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวประกอบคืออะไรเนี่ยพี่ให้กลับไปทวนหรือว่าโทรมาถามพี่ไลน์มาถามที่เป็นการส่วนตัวได้เลยนะฮะเพราะนี้จะเป็นเรื่องพื้นฐานซึ่งน้องๆควรอาจจะควรที่จะต้องรู้มาอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไร นะฮะสามารถไลน์มาถามพี่ส่วนตัวได้ โอเคฮะตัวประกอบของ30คืออะไรคือ1และ1ใช่ไหมเริ่มตั้งแต่1 1คูณอะไรได้30ก็30นี่ได้1คูณแล้ววิธีการหาตัวประกอบ วิธีที่เร็วก็คือเริ่มตั้งแต่เลข1แล้วก็ดูว่ามันคูณอะไรได้ตัวนั้น2หารลงไหม2หาร30ลงไหมลง ใช่ไหม2 2คูณอะไรได้30 15ได้ละได้อีก2ตัวละเป็น4ตัวละเนาะเห็นไหมเร็วไหมแทนที่จะมาไล่ทีละตัวเราไล่เป็นคู่ดีกว่าเนาะ โอเค จาก2และ3 3หาร10ลงไหมลง2คูณอะไรได้30หาร30ได้กี่ครั้งได้10โอเคนะนี่คือการหาตัวประกอบทั่วไปนะฮะ โอเคนอกจาก3แล้วมีอะไรไหม4 4ได้ไหม4หาร30ลงไหม4 7 28 4 8 32ไม่ลงเนาะ5ลงไหม5หารลงโอเคไหมครับ5หาร30ได้กี่ครั้งได้6เห็นไหมโอเคตัวต่อจาก5คือเลขอะไรเลข6เลข6เรามีแล้วนี่ไงนี่โอเคเพราะฉะนั้นเราครบแหละถ้าเราเจาะ6ไปเราจะเจอเลข10เลข10เลข10หาร30ลงได้3ครั้งนี่เห็นไหมก็จะเจอแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นวิธีการหาตัวประกอบง่ายๆคือเราเริ่มคิดในใจตั้งแต่เลข1ว่าตั้งแต่เลข1ว่า มีอะไรหาร30ลงบ้างเลข1ก็หาร30ลงหารได้กี่ครั้งก็30ครั้งเพราะฉะนั้นเราได้วิธีการนี้เป็นวิธีการหาตัวประกอบไปเป็นคู่ๆเริ่มไล่ตั้งแต่เลข1พอ1ใช่1คูณอะไรได้30ก็30หาเลข2ใช่ไหม2ใช่คูณอะไรได้30 15 3ใช่ไหมใช่คูณอะไรได้30 10 5 4ใช่ไหม4ไม่ใช่เพราะฉะนั้น4ไม่ใช่ตัวประกอบ4หาร30ไม่ลงเลข5 30หาร30ลงไหมลง หารได้กี่ครั้ง6ครั้งโอเคต่อไปคือเลข6เอาเลข6เรามีแล้วแสดงว่าเรามีครบแล้วต่อจากเลข6ไปก็จะเป็นเลข10เลข15เลข30ไปเรื่อยๆซึ่งเรามีแล้วตั้งแต่แรกเพราะเราหาเป็นคู่กันตั้งแต่แรกแล้วโอเคไหมครับ โอเคแต่เขียนอย่างเงี้ยมันไม่สวยไม่ฉวยเลยโอเคไหมครับพี่ ขอเขียนให้เป็น เลขเรียงจากน้อยไปมากเนาะ พี่ก็เขียนเครื่องหมายฟึบเรียงหน่อยเรียงให้สวย เรียก1 2 3 5 6เนาะ6แล้วอะไร10 15เนาะแล้วก็30เห็นไหมครับพี่เขียนเรียงเฉยๆเรียงจากน้อยไปมากเฉยๆมาดูกันเราหาตัวหารของ30ได้แล้วครบแล้วตัวหารของ45ล่ะ ตัวหาร ของ45มีอะไรบ้างคราวนี้ใครอยากหาเองเขียนเองเลยครับ ตัวหารของ45มีอะไรบ้าง1ใช่ไหมใช่1หาร45ได้กี่ครั้ง45ครั้งได้ละ1คู่2ใช่ไหมไม่ใช่หาร45เป็นลงตัวก็45ไม่ใช่เลขคู่โอเคไหมครับ โอเค3ได้ไหม3ได้หาร45ได้กี่ครั้งครับได้15ครั้งเนี่ยได้อีกคู่นึงละ เร็วไหม4ได้ไหม4หาร45ลงมา4 5 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48เพราะฉะนั้น45ไม่ลงเลข4ไม่ใช่ เลข4เลขตามเลข5เลข5ได้ไหมโอเคเลขอะไรที่ลงท้ายด้วย0กับ5เลข5จะเป็นตัวประกอบ ได้แน่ๆนะครับ5หาร45ได้เท่าไหร่ได้9โอเคนะครับ5ต่อจาก5คือเลขอะไรครับเลข6เลข6 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6ไม่ได้เลข7 7ไม่ได้เลข8 8ไม่ได้เลข9ได้เอาเลข9เรามีแล้วแสดงว่าเราครบแล้วหาได้ครบแล้วเพราะว่าต่อจากเลข9ก็จะเป็นเลข15เลข45ไปเรื่อยๆโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราหาตัวประกอบของ45ได้เรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับพี่ก็จะทวนอีกครั้งหนึ่งการหาตัวประกอบ ก็ให้ไล่ในใจตั้งแต่เลข1ไปว่าตัวไหนหารเลขที่เราสนใจลง1หารลงใช่ไหมแล้วเราก็มาดูว่า1คูณอะไรได้45 45ครั้ง ต่อจากเลข1เป็นเลข2เลข2หาร45ลงไหมไม่ใช่ไม่ลงเพราะ45ไม่ใช่เลขคู่เพราะฉะนั้นเราข้ามไปเลข3เลย3 45ลงไหม3หาร45ลงเพราะฉะนั้น3เป็นตัวประกอบ แล้วเพื่อนของ3คืออะไร3หาร45ได้เท่าไหร่ก็15เพราะฉะนั้น15ก็เป็นตัวประกอบเหมือนกันนี่เห็นไหมหาเป็นคู่4ไม่ใช่เลข5ใช่เราก็ได้เลข5มาแล้ว5คูณอะไรได้45ได้9มาแล้วโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้คู่ของ5มาแล้วเราก็ไล่ไปจนถึงเลข9เลข9เรามีแล้วนี่ถ้าไล่ไปจนถึงเลขที่เรามีแล้วก็แสดงว่าเราไล่ครบแล้วเพราะว่าตัวต่อไปก็จะเป็นตัวคู่เพื่อนที่ เราหามาได้นะครับโอเคนะครับเหมือนเดิมครับพี่ก็จะเขียนให้มัน สวยงามเป็น เรียงจากน้อยไปมากเนาะโอเค1 3 1ไม่ใช่3ลูก3 3 5 9 15แล้วก็45เนาะเพราะฉะนั้น จงหาตัวหารของ30และ45เราหาได้แล้วนี่ เรียบร้อยคำถามที่1ตอบแล้วปึ้งปึ้งปึ้งโอเคไหมครับ โอเคคราวนี้ปัญหาคือคำถามที่2จงหาห.ร.ม.ของ30และ45มาดูกันพี่เปลี่ยนปากกาโอเคหารห.ร.ม.เราก็ไปดูว่าชื่อคืออะไรห.ร.ม.คือตัวหาร โอเคเราได้ตัวหารมาแล้วโอเคไหมนี่คือตัวหาร คือคำถามแรกตัวหารร่วมคำว่าร่วมคืออะไรคำว่าร่วมคือตัวหารที่มีร่วมกันร่วมกันแปลว่าอะไรที่มีเหมือนกันโอเคไหมครับตัวหารร่วมคืออะไร1เป็นตัวหารร่วมไหมใช่เพราะว่า1หารเป็นตัวหารร่วมของทั้งสองตัวโอเคไหมครับ2ใช่ไหม2ไม่ใช่ตรงนี้ไม่มี2 3ใช่ไหม3ใช่โอเคนะครับ5ใช่ไหม5ใช่ 6ใช่ไหม6ไม่ใช่10ใช่ไหม10ไม่ใช่15ใช่ไหม15ใช่เพราะร่วมกัน โอเคไหมครับ หมดละ30ไม่ใช่โอเคได้ละตัวหารแล้วก็ร่วมเราเจอละตัวหารร่วมที่มี ร่วมกัน มากที่สุดคืออะไรตัวหารร่วมตัวที่มากที่สุดคือตัวอะไรครับ1 3 5 15อันไหนครับตัวนี้ครับ15 15คือตัวหาร ที่มีร่วมกัน2ตัวและมากที่สุด นี่แหละครับตัวหอรอมอ เท่ากับ15หอรมอของ30และ45ก็45ตอบเลยตึงตึงตึง เพราะฉะนั้นทวนอีกทีหอรมอคืออะไรตัวหาร เราก็แยกตัวประกอบมาใช่ไหม ตัวหารร่วมคือตัวประกอบที่มีเหมือนกันที่มีร่วมกัน และตัวที่มากที่สุดนั่นแหละคือหอรมอ เห็นไหมง่ายไหมแต่ วิธีนี้ มันเป็นการแยกตัวประกอบถ้าเลขมากๆเนี่ยจะใช้เวลาเยอะในการแยกตัวประกอบแล้วก็จะนั่งคิดว่าเอ้ยอะไรหารอะไรลงตัว เพราะฉะนั้นอย่างที่น้องบางคนรู้ครับการหาหอรมอมีวิธีหลายวิธีแต่วิธีที่พี่ชอบมากที่สุดและ แนะนำให้น้องๆใช้มากที่สุดก็คือวิธีการหาร สั้นนั่นเอง โอเคนะครับหารสั้นคือยังไง มาทำข้อนี้เลย30และ45ใช่ไหมขอหาหอรมอของ30และ45เราตั้งหารสั้นเลยของ30และ45เนาะ โอเค หารสั้นเราก็ต้องหาตัวหารต้องหาตัวหารที่สามารถหารทั้ง30และ45ลงตัวตัวแรกคืออะไรครับ30และ45เมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าตัวเลขตัวไหนลงท้ายด้วย0หรือ5เพราะฉะนั้น เลขพวกนั้น5จะหารลงตัวใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้น5คูณอะไรได้30คูณ6เนาะ5 9 45เนาะโอเคได้แล้วชุดที่1โอเคยังมีตัวอะไรหารลงตัว2ตัวรวมกันอีกไหม6กับ9มีอะไรหารลงตัวคือ3นั่นเอง3 2 6 3 3 9โอเคครับและมีอะไรที่หาร2กับ3ลงตัวมั่งครับ1 1เราไม่นับนะฮะเพราะฉะนั้นเราเสร็จแล้ว เราจะหารสั้นจนกว่าเราจะไม่เจอตัวที่ จะไม่สามารถหารพร้อมกัน2ตัวได้นะฮะและหอรมอคืออะไรหอรมอให้เราจับตัวที่อยู่ข้างหน้าเท่านั้นนะฮะ มาคูณกันเพราะฉะนั้น หอรมอก็เท่ากับ5คูณ3เท่ากับอะไรครับ15โอเคครับ เป็นไงเหมือนไหมสองวิธีเหมือนกันไหม เหมือนกันเป๊ะเลยโอเคนะครับ โอเคถ้าใครเข้าใจแล้วไล่ลงมาดูนะ พี่บอกว่าเฮ้ยมีข้อสังเกตเว้ย มีข้อสังเกตนะฮะถ้าใครสังเกตไงสังเกตว่าหอรมอ ของกลุ่มตัวเลขใดๆโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่ซูมออกก่อน นิดหนึ่ง หรม.ของกลุ่มตัวเลขใดๆนี่อย่างเช่นของ30กับ45จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับน้อยกว่าหรม.ตัวนั้นจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวเลขที่น้อยที่สุดในกลุ่มนั้นๆโอเคไหมครับตัวเลขที่น้อยที่สุดคืออะไรครับของกลุ่มนี้คือ30ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหรม.จะมีค่าน้อยกว่า30หรือเท่ากับนะฮะ เห็นไหม15เพราะฉะนั้น15น้อยกว่า30เพราะ30ตัวน้อยสุดแล้วใช่ไหมหรม.ต้องน้อยกว่ามันอีกหรือเท่ากับ เห็นไหม15น้อยกว่า30จากตัวอย่างของเราโอเคมาดูมั่งมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงมั่งมันน้อยกว่ามันตัวอย่างนี้คือเราได้หรม.ที่น้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุดใช่ไหม มันมีเคสที่เท่ากับด้วยเหรอครับมีครับต้องหา ทำเลยนะหรม.ของ10กับ20ง่ายไหมเราลองหาใครหาได้หาเลยนะครับไม่ต้องรอพี่ก็จะเฉลยไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครอยากทำเองก็กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ทำเองเนาะ โอเค ตั้งหารสั้นเลยครับ10 20เลขที่มีลงท้ายด้วย0กับ5มีอะไรหารลงครับ5เนาะ5 2 10 5 4 10 2กับ4มีอะไรหารลงตัวพร้อมกันแน่นอน2เนาะ1กับ2 1กับ2มีอะไรนอกจาก1หารลงตัวอีกไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นหรม.คือ เท่ากับ5คูณ2เท่ากับ10ตึงตึงตึงสังเกตนะฮะสังเกตเห็นไหมหรม.ของกลุ่มตัวเลขใดๆของ10กับ20เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวเลขที่น้อยที่สุดของกลุ่มนั้นคือ10ใช่ไหมหรม.ได้10ตัวที่น้อยสุดคือ10เห็นไหมเท่ากันได้ จะน้อยกว่าหรือเท่ากับเท่ากันได้นะฮะอย่างตัวอย่างแรกคือได้หรม.ที่น้อยกว่าตัวเลขที่น้อยที่สุดแต่ตัวนี้ตัวอย่างนี้ได้หรม.ที่มีค่าเท่ากับตัวเลขที่น้อยที่สุดเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ให้จำคำนี้ไว้ว่าถ้าน้องเกิดหาหรม.หาไปหามาได้ตัวเลขมากกว่าตัวเลขที่น้อยที่สุดแสดงว่าน้องหาหรม.ผิดแหละ โอเคไหมครับ ถ้าเจอ choice แล้ว choice มันมีตัวเลขที่มากกว่าตัวที่น้อยสุดให้เราตัด choice นั้นได้ เลยนะครับโอเค มาดูเรื่องปัญหาหนักๆของเรื่องหรม.ครน.ก็คือโจทย์ปัญหานะฮะ ก็คือโจทย์ปัญหาบางคนอ่านโจทย์ปัญหาแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยมันให้หาห.ร.ม.นะ มาพี่มีวิธีการ บอกการดูว่าจะอ่าน ยังไงว่าจะได้รู้ว่าหาห.ร.ม.หรือค.ร.น.โอเคพี่บอกว่าการห.ร.ม.คือการแบ่งของ2ชนิดขึ้นไปนะครับโอเคนะ2ชนิดขึ้นไป แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากัน กลุ่มละเท่าเท่ากันนะฮะโดยไม่เหลือเศษ และให้ได้จำนวนต่อกลุ่มมากที่สุด ถ้าน้องเจอคำว่ามากที่สุดให้คิดไว้แล้วเป็นห.ร.ม.โอเคถ้าน้องเจอโจทย์ที่มีการแบ่งของ2ชนิดขึ้นไปเป็นกลุ่มๆทีละเท่าๆกันเนี่ยโดยไม่เหลือเศษเลยนะ และให้ได้จำนวนต่อกลุ่มมากที่สุด อันนั้นแหละคือห.ร.ม.โอเคเพราะฉะนั้นถ้าน้องเข้าใจแล้วก็มาดูโจทย์ข้อนี้เลยเนาะ โอเค บอกว่าแม่ค้า มีส้มอยู่30ผลมีกล้วยอยู่45ผล แม่ค้าซื้อมารวมๆกันเลย ต้องการแบ่งเป็นกองๆให้สวยงามเป็นกองๆเนี่ยสังเกตเขาว่าแบ่ง เป็นกลุ่มๆกองๆเท่าๆกัน โดยไม่เหลือเศษของ ผลไม้2ชนิดโดยไม่เหลือเศษโดยมีจำนวนต่อกองเป็นไงมากที่สุด เห็นไหมมากที่สุด ไม่เหลือเศษ เป็นกองระหว่างกองเท่าๆกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงหาห.ร.ม.แน่ๆ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือหา ห.ร.ม.ของ30และ45ตั้งเลย เอาใหม่ครับก็คือน้องสังเกตว่ามันจะเลขซ้ำข้อเมื่อกี้แหละ ก็คือ5 6 5 9 3 2 3 3ห.ร.ม.คือตัว นี้3นะ เลขข้างหน้ามาคูณกัน5คูณ3เท่ากับ15นี่ครับได้แล้วห.ร.ม.ตอบเลยโอเคไหมครับห.ร.ม.ก็คือ15แล้วเรามาเขียนดูซิให้เห็นภาพให้น้องๆเห็นภาพว่าเขาแบ่งและได้อย่างไร ได้ส้มไหมตอนมีส้มเท่าไหร่30ผลเนาะ มีกล้วย เท่าไหร่45เขาบอกว่าแบ่ง เป็นกองกองละกี่ผลแล้วบอกว่าเฮ้ยหาห.ร.ม.นี่หว่าได้15โอเคเพราะฉะนั้นส้มหารส้ม แบ่งเป็น15ได้กี่กองครับ2กองเห็นไหม นี่แบ่งส้มเป็นกอง15เพราะฉะนั้นกล้วยก็แบ่งกอง15แต่กล้วยจะได้3กอง นี่คือวิธีการแบ่งมีส้ม30ผลแบ่งเป็นกองละ15กล้วย45ผลก็แบ่งเป็นกองละ15เห็นไหมนี่คือสิ่งที่แม่ค้าจะทำหลังจากเราคำนวณให้เขาแล้วว่าห.ร.ม.คือ15โอเคไหมครับ โอเคแล้วเราก็จะจบหน้านี้แล้วแต่ก่อนเราจะจบเหมือนเดิมครับพี่ก็จะทวนให้ก่อน โอเคเราทวนให้ฮะอะไรเนี่ย โอเคนะฮะสรุปก็คือห.ร.ม.คือเรื่องห.ร.ม.เนาะ ห.ร.ม.คือหารร่วมมากแต่พี่บอกว่าเฮ้ยท่องชื่อใหม่เป็นตัวหารร่วมมากที่สุด ชื่อจะแบ่งเป็น3ส่วนตัวหารร่วม มากที่สุดตัวหารคืออะไรตัวหารคือตัวประกอบโอเคไหมครับ ถ้าเราหาห.ร.ม.ก็คือ หาตัวประกอบก่อนอย่างเช่นข้อนี้30ก็ตัวประกอบพี่บอกให้หาเป็นคู่1เป็นนี้ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมหาตัวประกอบไปเรื่อยๆโอเคไหมครับ พอได้ตัวประกอบของเลขในกลุ่ม2ตัวแล้ว ก็หาตัวร่วมตัวประกอบร่วมก็ตัวที่ประกอบที่มีเหมือนกัน1 3 5 15มากที่สุดคืออะไรก็คือ15นี่คือห.ร.ม.แล้วโอเคครับวิธีนี้พี่สอนเพื่อที่จะอธิบายว่าอะไรคือห.ร.ม.ตัวหารร่วมมากเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าน้องเข้าใจแล้ว ให้น้องใช้วิธีการหารสั้นเท่านั้นในการหาห.ร.ม.จะเป็นวิธีการที่เร็วที่สุดและกระชับใช้พื้นที่น้อยที่สุดนะฮะ โอเคเอาใหม่ตัวหาร ห.ร.ม.คืออะไรตัวหารร่วมมากตัวหารคืออะไรตัวประกอบที่มีร่วมกันที่มีเหมือนกันแต่เป็นตัวที่มากที่สุด นั่นคือห.ร.ม.ของเลขคู่นั้นหรือกลุ่มนั้นอาจจะเลขที่เขาให้หาห.ร.ม.อาจจะมากกว่า2ตัวก็ได้เป็น3ตัวก็ได้4ตัวก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ และพี่ก็มาบอกว่าเฮ้ยสังเกตนะห.ร.ม.ของตัวเลขกลุ่มใดๆอ่ะกลุ่มอาจจะเป็น2ตัว3ตัวก็ได้ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวเลขที่น้อยสุดของกลุ่มนั้นอย่างเช่นอันนี้เห็นไหมตัวเลขน้อยสุดคือ30ห.ร.ม.คือ15เพราะฉะนั้น15น้อยกว่า30เพราะฉะนั้นถูกต้อง โอเคครับอย่างเช่นถ้าข้อนี้เลขตัวที่น้อยที่สุดคืออะไรคือ10ห.ร.ม.คือ10เหมือนกันก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้ข้อนี้คือน้อยกว่าข้อนี้คือเท่ากับ อันนี้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้ถ้าเกิดน้องหาห.ร.ม.และน้องได้ตัวเลขที่มากกว่าตัวที่น้อยที่สุดแสดงว่าน้องหาผิดแล้วนะฮะให้ทำใหม่ได้เลยหรือถ้าเกิดข้อไหนหาห.ร.ม.และมีช้อยที่มากกว่าตัวที่น้อยที่สุดให้ตัดช้อยของอันนั้นไปได้เลย โอเคไหมครับ ต่อมาก็เรื่องการอ่านโจทย์ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นห.ร.ม.ห.ร.ม.ก็คือจะโจทย์ก็จะบอกว่าแบ่งของ2ชนิดขึ้นไปเป็น3ชนิดก็ได้นะฮะ เป็นกลุ่มละเท่าๆกันโดยที่ไม่เหลือเศษเลยนะ ต่อจำนวนต่อไม่เหลือเศษเท่าๆกันต่อและให้มีจำนวน ต่อกลุ่มมากที่สุด ก็คือการหาห.ร.ม.นั่นแหละครับ ก็คือพี่ก็หาห.ร.ม.ให้ดูว่าหายังไงเราก็อ่านโจทย์นี่เห็นไหม มันมีทั้งส้มทั้งกล้วยอยากแบ่งเป็นกองกองกองละเท่ากันเห็นไหมก็ตรงกับตรงนี้เนาะ โดยไม่เหลือเศษไม่เหลือเศษก็คือ ไม่เหลือเศษตรงนี้และจำนวนต่อกองมากที่สุดเจอคำว่ามากที่สุดห.ร.ม.มม้ามากแน่ๆโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาห.ร.ม.ของ30กับ45เลยอันนี้พี่ก็วาดให้ดูว่าเฮ้ยเราบอกแม่ค้าไปแล้วแม่ค้าครับถ้าจะแบ่งอยากที่แม่ค้าอยากได้ต้อง แบ่งกองละ15ผลนี่แม่ค้าก็ได้กอง15ผลเป๊ะเลยเห็นไหมไม่เหลือเศษ แล้วก็ส้มกับกล้วยก็กองละเท่ากัน15 15 15 15เป็นไงแม่ค้าบอกขอบคุณค่ะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เสร็จหน้าแรกแล้วห.ร.ม.คราวนั้นนี้เราก็ต่อไปหน้าต่อไปได้เลย โอเคนะครับ